ไปกันที่นครปฐมก่อนนะครับคู่นี้เป็นของกลุ่มดีครับ
ครับ
ออสเตรเลียครับในชุดสีดำพบกับเติร์กเมนิสถาน ก็ คู่นี้นี่ต้องบอกว่าออสเตรเลียค่อนข้างจะเหนือกว่าเยอะ
ครับ
นะครับเป็นต่อก่อนลงสนามนะแล้วก็เติร์กเมนิสถานเพิ่งมาแข่งขันเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะฮะเรื่องประสบการณ์เรื่องฝีไม้ลายมือเนี่ยยังเป็นรองอยู่ครับ แล้วก็เป็นออสเตรเลียค่อยๆทุบเอาชนะไปได้ในที่สุดไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่นักนะแต่ว่า ก็ถือว่าเติร์กเมนิสถานสู้ดีครับได้แต้มมา พอสมควรเหมือนกันในแต่ละเซต เนี่ยก็ ทางด้านของเจนเซ่นนะครับ ตัวตบที่สูงที่สุดของออสเตรเลียในทัวร์นาเมนต์นี้ ก็พยายามสู้นะเติร์กเมนิสถานออสเตรเลียก็เช่นเดียวกันก็มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับในจังหวะ รับบอลจังหวะอะไรเล็กน้อยๆสุดท้ายก็เป็นทางออสเตรเลียชนะไปตามคาด 3-0 ครับ 25-12 25-11 แล้วก็ 25-11
ก็จะได้อยู่ร่วมแข่งขันใน ช่วงจัดอันดับด้วยนะครับ
ครับ
ว่าก่อนหน้านี้นะครับทางด้านของออสเตรเลียนี้ก็แพ้มา2เกมติดต่อกันเลยนะครับ
ก็จะอยู่ออสเตรเลียนะนัดนี้เนี่ยก็ไม่มีผลละ
ครับ
เขาก็เต็มที่เขาได้แค่ที่3 เพราะว่าเขาแพ้ไต้หวันมาแล้วก็แพ้ญี่ปุ่นมานะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ไต้หวันก็
ครับ ครับ
ชนะหรือแพ้ญี่ปุ่นก็จะติดที่1ที่2อยู่ดี
ใช่ครับ
นะฮะก็จะเป็นอันนี้เป็น2อันดับในสายล่างนะครับก็ไปจัดอันดับต่อไปที่9ถึงที่16 Volleyball จะเป็นกีฬาที่ต้องจัดอันดับนะจะไม่มีตกรอบแล้วเลิกอะไรเงี้ยนะจะต้องมีชิงที่7ชิงที่9อะไรพวกนี้ตลอดเวลา
ครับ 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 ต่อมาทีก็คุ้มนะครับกีฬา Volleyball เนี่ย
แข่งมันนะครับเป็นโปรแกรมที่บางทีแล้วเนี่ยมีการวางโปรแกรมไว้ล่วงหน้า 7-8 วันเพื่อมีรอบจัดอันดับก่อนไปเล่นรอบ8ทีมสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนไม่เข้าใจงงนะแพ้แล้วทำไมเล่นต่อนะบางทีมันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรสักเท่าไหร่ในรอบจัดอันดับ
ครับ
เต็งหนึ่งครับเต็งจ๋าสาวจีนครับคู่นี้พบกับอินเดียครับสาวเมืองโรตี ก็สรีระก็ผิดกันเยอะแล้วนะ จีนมานี่หวังป้องกันแชมป์แล้วก็หวังจะล้างแค้นแทนรุ่นพี่นะครับที่แพ้สาวไทยมาในศึก
ครับ
AVC ครับ วันนี้ก็เล่นแบบสบายๆนะครับตามภาษาจีนเลยเอาชนะอินเดียไปได้ขาดลอย 3-0 เซตแต้มนี่ไม่ถึง10เลยนะครับแต่ละเซตของอินเดียเซตแรกแพ้ไป 9-25 นะครับเซต2แพ้ไป 7-25 แล้วก็เซต3แพ้ไป 8-25 นะครับขาดลอยครับ ก็น่าสนใจครับว่า รอบต่อไปเนี่ยเจอทีมที่แข็งแข็งขึ้นแล้วเนี่ยจะสนุกมากน้อยแค่ไหนแต่ละทีมรูปร่างสูงใหญ่นะอินเดียขอไปจีนนะ เป็นเด็ก18ที่ตัวสูงมาก ก็อินเดียพยายามแล้วนะครับ มีการปล่อยบอลสูตรบอลอะไรสู้นะแต่ว่า
จีนี้
ปัญหาหลักๆของอินเดียก็คงคล้ายๆพวกอิหร่านหรือว่านิวซีแลนด์ที่เราได้ชมไปก่อนหน้านี้
ครับ
คือความแน่นอนนะจังหวะตีที่เด็ดที่ขาดเนี่ยยังไม่ดีพอ คือตี3ทีไม่ตายโดนสวนทีเดียวเนี่ยอาจจะเสียแต้มไปเลยอะไรเงี้ยนะฮะ เนี่ยฮะ ก็พยายามสู้นะครับ ได้แต้มบ้างเหมือนกันนักกีฬาก็สลับสับเปลี่ยนกันลงมาเล่นนะ เก็บประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดครับในการพบกับจีน
คือในช่วงเยาวชนนี้ก็สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือในเรื่องของประสบการณ์นะครับก่อนที่จะก้าวขึ้นสู่ใน ระดับที่สูงขึ้นกว่านี้นะครับ
ครับ
นี่ครับมาตรฐานของเขาเลยครับทางด้านของจีนนะครับด้วยความสูงรูปแบบการเล่นนะครับการตีบอลที่หนักหน่วงนะครับ คือรูปร่างสูงอย่างนี้ก็ความคล่องตัวก็ไม่ได้น้อยลงไปนะครับ
แข็งแรง
ครับ
นักกีฬาของจีนเขายังแข็งแรงอันนี้ มีการพัฒนาทั้งสรีระแล้วก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อควบคู่กันไปด้วยตลอด
จังหวะนี้สวยนะครับมีตัวหลอกวิ่งไปด้านหน้าหนึ่งแล้วก็ก่อนที่อ้อมหลังมาตีนะครับ
ก็ถ้าดูไทยเล่นสูตรไหนจีนก็เล่นสูตรนั้นนะ
ครับ
มาหลักฐานเดียวกันนะฮะ คู่ที่3นะครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่าง ทางด้านฮ่องกงอันนี้กลับมาสนามเราแล้วที่ราชบุรี
ครับ ครับ
ฮ่องกงพบกับทางด้านของศรีลังกาแม่กลายเป็น มวยถูกคู่ทั้งนั้นนะฮะ เล่นกันไปเล่นกันมานี่ยื้อกันสุดฤทธิ์สุดเดชครับคู่นี้ น่าสงสารศรีลังกาเหมือนกันเซตแรกนี่นำห่างเลย 7-8 แต้ม
ครับ
นะครับขึ้นไปแต่หลัก20กว่าก่อนนะ21 14 15ประมาณนี้นะแต่ว่าสุดท้ายเอาไม่อยู่กับเซตแรกโดนฮ่องกงรัวคืนนะแล้วก็พลิกชนะไป25-22 คะแนน
แต้มนี้ก็ดูสูสีนะครับทุกเซตเลยนะครับ แต่ว่าทางฮ่องกงนี้ มีความแน่นอนกว่านะครับในช่วงปลายเซต
คู่นี้นี่อยู่ในช่วงขั้นพื้นฐานนะครับถือว่าโดยรวมเนี่ยใช้ได้แล้วเบสิกการเล่นอะไรเงี้ยดูว่าการรับบอลแรกการตั้งบอลตบอะไรพวกนี้ถือว่าเป็นไปตามสูตรเป็นไปตามระบบแล้วนะขาดที่ความแน่นอนความเฉียบขาดอะไรหลายๆอย่างที่ต้องเพิ่มเข้าไป
ครับ ครับ
นะ ฮ่องกงเหนือกว่านะครับแล้วก็ค่อนข้างจะแน่นอนกว่าเล็กน้อย แต่ก็มีพลาดให้เห็นคู่นี้สุดท้ายเป็นฮ่องกงชนะไป3-0นะครับ แต้มไม่ขาดนะ25 22 26 24แล้วก็25 22เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะฮ่องกง แต่คู่นี้ก็ไม่มีปัญหานะอยู่สายเดียวกับเกาหลีแล้วก็คาซั
ครับ
กก็กับเกาหลีก็เข้าไป
ใช่ครับ
ในฐานะอันดับที่1และ2วันนี้เจอกันเองด้วย
สนามได้รับเกียรติจากโรงเรียนท่ามะขามวิทยา Ladies and gentlemen,
เหนียวเหนียวทั้งคู่
please welcome the court assistant.
เนี่ยถ้าสังเกตด้านบนจอภาพซ้ายและขวาเมื่อสักครู่ก็จะเห็นทางด้านนักกีฬาของเกาหลีใต้กับ
ครับ
คาซักมารออยู่นะครับ จบนานไปหน่อยนะก็จะจบค่อนข้างยื้อทีเดียวคู่นี้
สู้กันสนุกครับคู่เมื่อสักครู่นี้
ครับ Highlight คู่ครับที่จบลงไปก่อนคู่ถ่ายทอดสดครับเกาหลีใต้ครับพบกับคาซัคสถาน เป็นที่โจทย์จันกันเหลือเกินครับกับฟอร์มการเล่นของสาวเกาหลีใต้ในรายการนี้ว่าเอ๊ะ ตกลงดีไม่ดีนะสองนัดที่ผ่านมา ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแรกชนะศรีลังกานัด2นี่แย่เลยนะเสียเซตให้กับฮ่องกงด้วย แล้วสุดท้ายเล่นไปเล่นมาก็ กลับคืนฟอร์มพอเจอทีมแกร่งแกร่งขึ้นเยอะนะครับสำหรับเกาหลีใต้
ครับ
คาซัคพยายามแล้วแต่ยิ่งสู้ยิ่งขาดนะ ทีเด็ดที่ขาดความแน่นอนเกาหลีใต้ดูเพิ่มมากขึ้นกว่า2นัดแรกที่ผ่านมานะครับ เอาชนะไปได้เนี่ยโดยรวมคะแนนถือว่าค่อนข้างขาดนะในวอลเลย์ระดับใกล้เคียงกันนะ25-17 25-12 แล้วก็ 25-17 นะครับ เกาหลีใต้ยังพลาดนิดเดียวครับในนัดนี้เรื่องบอลเสิร์ฟยังเสียบ่อย ถ้าเสิร์ฟดีแน่นอนกว่านี้อะไรพวกนี้เนี่ย แต้มน่าจะห่างกว่านี้สำหรับเกาหลีใต้
ส่วนทางด้านของคาซัคสถานนี้ก็ในเรื่องของความเข้าใจกันนะครับในเกมการให้สัญญาณนะครับ คือบ่อยครั้งนี้ตีเสียกันเองนะครับทางด้านของคาซัคสถาน
ครับ ก็พยายามสู้แล้วเหมือนกันนะฮะ แขนลีจายอง
ครับ
นะไปรักษามาเหมือนเป็นคล้ายๆเครื่องนวดไฟฟ้าอะไรแนวๆนั้นนะที่เป็น
ครับ
ปุ่มๆกลมๆมาแปะไว้นะ ตอนแรกมองไกลๆนึกว่าป่านไม่ใช่ครับ <laughs> ไหลจ้ำเลยทีเดียวที่แขนของเธอ คู่นี้จับตามองครับหมายเลข3กับ12เนี่ยครับพี่น้องคู่นี้ ลีจายองหัวเสานี่เห็นแล้วคิดถึงคิมยองคุงของชุดใหญ่เหมือนกันนะขึ้นหายขึ้นหายเหมือนกัน จบเกมครับชนะไปขาดลอยครับ3-0เซตเกาหลีใต้ชนะคาซัคสถาน ก็2ทีมนี้จะเข้ามาประกบเจอกับสายของไทย
ครับ
นะทั้ง2ทีมจะต้องเจอกับไทยแน่นอนมาดูกันนะว่าการเจอกันครั้งแรกจะเป็นยังไงนะไทยกับเกาหลีใต้
ครับ ในวงการ Volleyball หากพูดถึงญี่ปุ่น หลายคนต้องคิดถึงการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่น ความคล่องตัวของนักกีฬา พละกำลังในการกระโดด แม้จะมีรูปร่างไม่สูงมาก แต่นั่นไม่ได้เป็นข้อด้อยที่ญี่ปุ่นจะทำแต้มจากการตบ การแข่งขัน Volleyball ช้างเยาวชนหญิงชิงแชมป์แห่งเอเชีย ครั้งที่ 16 ในวันที่ 1-9 ตุลาคมนี้ที่จังหวัดนครปฐมและจังหวัดราชบุรี จะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขาคือหนึ่งในตัวเต็งที่จะมีโอกาสคว้าแชมป์ ในการฝึกซ้อมของทีมญี่ปุ่นก่อนที่จะลงทำการแข่งขันในรายการนี้ ความเข้มข้นไม่ได้เบาบางลงไปเลย ถ้าเทียบกับการซ้อมก่อนที่จะเดินทางมาแข่งที่ประเทศไทย ความเข้มงวดของโค้ชที่เน้นทุกจังหวะ และคอยกระตุ้นด้วยเสียง พร้อมกับท่าทางที่เอาจริงเอาจัง บุคลิกผิดแตกต่างไปจากนอกสนาม นั่นเป็นสิ่งที่เขาต้องการให้นักกีฬาทุ่มเท มุ่งมั่นในการฝึกซ้อม และให้นักกีฬามีสภาพจิตใจที่เข้มแข็ง ในรายของนักกีฬานั้น ทุกคนล้วนแต่มีสีหน้าและแววตาที่มุ่งมั่น ตั้งใจในการฝึกฝน และมีสมาธิมุ่งไปที่การซ้อม รอยยิ้มที่จะหลุดออกมาให้เห็นนั้น บอกได้คำเดียวว่ายาก เสน่ห์อีกอย่างของญี่ปุ่นนั้นก็คือเรื่องเสียง ทุกครั้งในการแข่งขัน เราจะได้ยินเสียงของนักกีฬา คอยส่งเสียงให้สัญญาณกับเพื่อนร่วมทีมตลอดเวลา ในการเล่น การดีใจ แม้แต่แต้มที่เสีย เสียงจะดังฟังชัดสื่อให้มีความรู้สึกว่าไม่เป็นไร เอาใหม่ การแข่งขันในครั้งนี้ ญี่ปุ่นอยู่ในสายดี ซึ่งมีทีมร่วมสายประกอบไปด้วย เติร์กเมนิสถาน ออสเตรเลีย ไต้หวัน ซึ่งดูแล้วไม่น่าเป็นเรื่องยากของญี่ปุ่นที่จะผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไปในฐานะแชมป์ของกลุ่ม และก้าวต่อไปลุ้นถึงปลายทางในรอบชิงชนะเลิศ